สวัสดีครับมาดูผลคู่ไต้หวันกับเกาหลีวันศุกร์นะครับ ไต้หวันกับเกาหลีนี่จะเป็นชุดของ 2 ตัวล่างนะครับรูดขึ้นลง 24 ตัวนะครับ มันมี 2 รอบนะครับ ไต้หวันถูกคืออยู่นะครับ ไต้หวันไม่ถูกเบิ้ลทบไปที่เกาหลีนะครับ เลขของวันศุกร์คือเลข 73 นะครับคำว่ารูดขึ้นลง 24 ตัวคือ 73 บวก 24 ได้ 97 นะครับ 73 ลบ 24 ได้ 49 นะครับ ก็คือกดตั้งแต่ 49 50 51 ถึง 70 71 72 73 74 75 จนถึง 95 96 97 นะครับ แต่ก็เหมือนเดิมนะครับ ตอนท่านกดในเว็บจริงบางท่านอาจจะเลือกตัดทิ้งเอาเองได้บ้างก็ได้นะครับ จะเอาครบๆ 49 ตัวเลย หรือว่าจะตัดออกเองบ้างก็ได้นะครับ แต่อย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ ต้องย้ำว่าอย่าตัดตัวถูกออกนะครับ ก็ถูกนะครับที่ไต้หวันหลุดนะครับ ต้องเบิ้ลมาที่เกาหลีนะครับ เกาหลีปิด 2 ล่าง 60 นะครับ ก็มาถูกเกาหลีนะครับ ก็อาทิตย์นี้ถูกทั้งอาทิตย์นะครับ ของคู่ไต้หวันกับเกาหลีนะครับ โอเคนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ